แบบตัวนี้นะคะ พี่หงจะแนะนำวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำทวิต นะคะ เดสตัวนี้เนี่ย จะมีการต่อกลางหน้าแล้วก็จะมีทวิต3ตำแหน่งคือกลางหน้าแล้วก็ ข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ทีนี้เวลาเราทำ pattern เนี่ย เราตัดซับในก่อนตัวนี้จะทำ pattern แล้วตัดซับในก่อนโดยที่ซับในตัวนี้เนี่ยพี่หงจะต่อกลางหน้า แล้วจะตัวซับในเราจะผ่าตรงนี้วัดจากสะโพกลงมา18 เซนนะคะแล้วก็ผ่าเพื่อที่จะได้ไม่รั้ง กับตัวจีบของตัวนอกนะคะ เพราะว่าถ้าตำแหน่งจีบเนี่ยอยู่ตรงไหนเราควรจะผ่าตัวในตำแหน่งเดียวกันนะคะ อันนี้พี่หงจะมีทวิตแต่ด้านหน้าด้านหลังไม่ทวิตก็เลย จะผ่าแต่ กลางหน้านะคะกลางหลังก็จะไม่ผ่าอันนี้พี่หงตัดซับในเรียบร้อยละทีนี้จะมาแยกตัวนอกจะสังเกตว่าตัวนี้มีเข็มขัด แล้วก็ เส้นดูเหมือนจะเป็นเส้นเดียวกันดูเหมือนนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าข้างบนเป็นตะเข็บแต่ข้างล่างเป็นทวิต ดังนั้นตรงนี้จะต้องมีการต่อเอว แล้วตรงนี้จะเป็นตัวทวิตขึ้นมานะคะทวิตจะไม่ขึ้นมาถึงข้างบนมันจะหนาเกินเหตุ อันนี้กลางหน้าก็เหมือนกันทวิตก็จะมีแต่กลางหน้าข้างบนจะไม่มีข้างบนก็จะเป็นแค่การต่อตะเข็บแล้วก็เด่นเดินคิ้วนะคะ ทีนี้เรามาผ่า กระดาษกัน อันนี้เส้นเอว ตัวเดสเนี่ยตัวเดสเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีเกล็ดตำแหน่งนี้นะคะ แต่ว่า พอเราจะใส่ทวิตตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่า ระยะช่วงตรงนี้ มันชิดไป มันชิดกับกลางหน้าเกินไป ช่วงนี้เราก็จะแบ่งช่อง เราควรจะแบ่งช่อง ช่องนี้กับช่องนี้เนี่ย คนละครึ่ง หรือจากครึ่งหนึ่งแต่ของพี่หงจะใช้วิธีแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วก็ให้มาข้างหน้าสักนิดนึง เพราะว่าถ้าแบ่งครึ่งตรงๆเลยเนี่ย ตรงข้างบนนี้เขาจะไปเบียดเอวจะไปเบียดเอวด้านข้างนะคะ พี่หงก็จะเถิบมาอีกนิดนึงจากอันเนี้ยเขา10 นิ้ว นะคะพี่หงก็จะเถิบมาครึ่งนิ้ว อันนี้ไม่ตายตัวนะคะจะเถิบหรือไม่เถิบก็ได้จะแบ่งครึ่งไปเลยก็ได้ ดูจาก รูปร่างคนใส่นะคะ ถ้าคนใส่เนี่ยเขา ผอม เนี่ยแล้วก็ดูจังหวะเอว ว่าเวลาเราวางทวิตแล้วเนี่ยทวิตตัวเนี้ยมันจะไปเบียด กันไหมนะเราก็ต้องคำนึงหลายๆด้าน อันนี้เดี๋ยวพี่หงจะตัด ชิ้นบนนี้ออกไปก่อน เพราะว่าเขาจะต้องมีการต่อเอว ทีนี้เวลาก่อนจะตัดเนี่ยนะ พี่หงจะใช้วิธีนี้จับจีบค่ะ จับจีบที่เราขีดนะคะของตัวบนนะคะของชิ้นบนเนี่ย แล้วก็ค่อยตัด เอวด้านข้างก็โค้งขึ้นสัก1 เซนนะคะหรือ3 หุนนะคะ ก็อย่างนี้อันนี้ก็ไปแยกออกนะคะ10 นิ้วเนี่ยพอเราแบ่งครึ่ง เราจะได้5 นิ้วอยู่ตรงนี้พี่หงก็ขยับมาครึ่งนิ้วก็จะตั้งเกตใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น4 นิ้วครึ่งห่างจากกลางหน้า นะคะ แล้วเราก็ลากเส้น ที่เราจะตั้งจีบใหม่นะคะลากมาก่อน นะคะพอลากมาก่อนเราก็จะได้ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่1ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่2เราก็ย้ายเกตเดิมที่เรามีเนี่ยค่ะ เราก็ยกมานี่ นะคะ จากเกตเดิมเนี่ยเราก็วัดว่าเกตและกระโปรงแต่ละตัวเกตจะไม่เท่ากันนะคะแล้วแต่วิธีสร้างของแต่ละคนนะคะ อันนี้เกตของพี่หงเนี่ยวัดได้นิ้วกระเบียดพี่หงก็ยกนิ้วกระเบียดมาไว้ตรงนี้ จากกึ่งกลาง นิ้วกระเบียดก็ ไป5 หุนอันนี้ก็5 หุนนะคะ5 หุน5 หุนก็จะได้นิ้วกระเบียดแล้วเราก็ลาก อย่างนี้ ลากเส้นสะโพกก่อนนะ อันนี้คือเส้นสะโพกนะคะ อันนี้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วได้ตรงนี้นะคะ ถอยมาหรือจะไม่ถอยก็ได้แต่ถ้าไม่ถอยเนี่ยมันใกล้สะโพกเกินไปไงพี่หงกลัวว่าเดี๋ยวจีบตรงเนี้ยมันจะไปชนเอว พี่หงก็เลยถอยมาครึ่งนิ้ว ถอยมาแล้วก็ ลากอย่างนี้นะคะ คือวัดว่าตรงนี้เนี่ย เท่าไหร่ ก็วัดลงมา วัดมาที่ชาย นะคะ ตรงนี้วัดแล้วได้4 นิ้วครึ่ง แล้วก็วัดลงมา4 นิ้วครึ่งนะคะข้างบนนี้ก็4 นิ้วครึ่งแล้วก็ลากเป็นเส้นตรงนะคะ ย้ายเกต เกล็ดเนี่ย นิ้วกระเบียดใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้ามีเกล็ดเดียวเนี่ยพี่หงก็ย้ายมานี่เลยนิ้วกระเบียด นะคะแต่ทีนี้เรามีต่อกลางหน้า ก็ดูลักษณะ คนใส่นะคะถ้าคนใส่มีหน้าท้องนิดๆเราแบ่งส่วนของเกล็ดตรงนี้สักหนึ่งหุ่นนะคะ มาไว้ข้างหน้าหุ่นเดียวพอนะคะถ้า2หุ่นเนี่ยมันจะป่อง ย้าย1หุ่นเนี่ยมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ลากลงมา พอย้ายมา1หุ่นแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเหลือ1นิ้วกับอีก1หุ่นใช่ไหมคะเราก็1นิ้วกับอีก1หุ่นเราก็ยกมาตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะจะไม่ใช่เส้นเดิมแล้วนะ จะไม่ใช่เส้นดินสอละนะคะจะเป็นเส้นนี้ แล้วทำเครื่องหมายนะอันนี้ด้านข้าง เดี๋ยวเราตัดออกมาเราจะได้ไม่หลง เราจะใส่ทวิตจุดนี้และจุดนี้ ตัดกระดาษแยกออกจากกันเลยค่ะ อันนี้กลางหน้าพี่หงจะใช้เขียนวิธีว่า หน้า1หน้า2จะได้รู้ว่าชิ้นนี้คือชิ้นหน้านะคะหน้า1ก็คืออยู่กลางหน้านะคะจะแบ่งเป็นกี่ชิ้นก็ตามถ้าแบ่ง3ชิ้นก็เป็นหน้า1หน้า2หน้า3นะคะ เขียนไว้จะได้ไม่หลงเดี๋ยวเวลาต่อจะได้ไม่หลงกัน เราก็จะ จับจีบละ4นิ้วอย่างนี้นะคะก็คือทบมาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราตั้ง4นิ้ว นะคะเขาก็จะทบมาอย่างนี้ ก็จะเหลือ2นิ้ว ใช่ไหมคะ เราก็ขีดทวิตหน้านี่เลยค่ะ4นิ้ว แล้วก็ลากเป็นเส้นตรง ลากเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะ แล้วก็แปะเลยค่ะ จับชายกระโปรงเนี่ยค่ะ เวลาแปะเนี่ยเอาริมกระดาษให้ตรงกับ4นิ้วนะคะแต่เดี๋ยวเวลาเรากิ้งเนี่ยเราจะกิ้งเส้นข้างในนะคะทีนี้เราก็มาหาเกล็ดที่2หาจีบที่2นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกลางหน้าละใช่ไหมคะ ทีนี้พอจีบที่2เนี่ยเราก็ต้องวัด ตรงนี้4นิ้ว4นิ้ว2ทีก็จะเป็น8นิ้ว ถูกไหมคะ งงไหมทำไม2ที เพราะอย่างนี้ไง8นิ้วอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้จีบมานะคะฝั่งนี้ก็จีบไป นะเพราะว่าถ้าเราไปขีด4นิ้ว เราจะได้แค่จีบเดียวเราไม่ได้จีบที่ทบนะคะเราก็จะไม่ได้ทวิตคือถ้าเราไม่ทำเป็นทวิตเราจะทำเป็นแค่จีบ แล้วก็4นิ้วก็ได้ก็จะได้แค่จีบเดียวก็จะเป็นจีบมาเฉยๆนะคะจะไม่ใช่ทวิต โอเคนะไม่งงนะ เนี่ยเป็น8นิ้ว8นิ้วเพราะว่าอันนี้ทบมาครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ก็ทบมาครึ่งหนึ่ง ทวิตก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เราก็มาลาก8นิ้ว จากจุดนี้ค่ะ จากจุด2จุดเราก็ลากขึ้นไปค่ะ จากจุดนี้เราก็ขีดมา8นิ้วถ้ากัน พี่หงจะตัดกระดาษออกก่อน เพราะว่า กันไม่ให้เส้นสะโพกเขยื้อนค่ะ เดี๋ยวพี่หงจะต้องหาเส้นสะโพกก่อนที่จะแปะชิ้นที่2จะเชื่อกระดาษเลยก็ได้แต่พี่หงไม่ค่อยเชื่อกระดาษนะคะบางทีกระดาษเขาทำมา เส้นก็ไม่ตรงนะบางทีเส้นก็เอียง อย่างนี้ค่ะ เราตัดกระดาษแล้วเนี่ยเราจะได้พับได้ พับเพื่อที่จะไปบรรจบ ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะได้ เส้นนี้ค่ะ เส้นสะโพกลงไป ได้เส้นสะโพกลงไปได้เส้นเอวลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็นำชิ้นนี้มาวางได้ละ โดยที่ยึดเส้นสะโพกเป็นหลักนะคะ เราก็มาแต่งเส้นกัน อันนี้ก็จะเป็นเส้นจีบ แล้วเวลากลิ้งก็กลิ้งเข้าไปเส้นในนี้เลยค่ะเส้นสีส้มที่เรา ขีดไว้ตอนแรกนะคะ ทีนี้ เรามาเช็ค จับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ รอยพับที่เมื่อกี้เราพับไปเนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้เราพับไปอย่างนี้ นะคะเราก็กรีด นะคะ กรีดเส้นนี้ เราก็จะได้แนวกลางตรงนี้นะคะ อันนี้คือแนวกลาง หาแนวกลางทำไม หาเพื่อที่จะได้ จับจีบเนี่ยจับฝั่งนี้มาทบ แล้วก็จับฝั่งนี้มาทบ เพื่อจะเช็ค ฝั่งนี้ก็จับมาทบอย่างนี้นะคะจะเห็นว่า เส้นตรงนี้เป็นเส้นตรงละ ถ้าจับมาทบแล้วเส้นไม่ตรงเนี่ย เราต้องแปะใหม่เลยนะแปลว่ามีการขยื่นนะคะ อย่าปล่อยให้ผ่านนะ เนี่ยพอเรากลับมาเช็คแล้วปรากฏว่าเส้นสะโพกเขาตรง โอเคการแปะของเราการติดสกอตเทปของเราใช้ได้นะคะทีนี้เรามาหาความยาวของเกล็ด เราต้องการเย็บ ลงมาเท่าไหร่อันนี้ก็อยู่ที่เราดีไซน์เลยค่ะ อันนี้คือแนวสะโพก จะให้จีบแตกข้างบนหรือจะให้จีบแตกข้างล่างก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะแต่พี่หงจะให้จีบแตกตรงสะโพกค่ะ ก็จะเย็บลงมาแล้วก็แค่นี้ดังนั้นเราก็ทำตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เราก็ทำตำแหน่ง เวลาเย็บลงมา ก็จะเย็บแค่นี้ นะคะแล้วข้างล่างเราก็รีดเป็นจีบ แล้วทีนี้มาหาตำแหน่งกระเป๋าค่ะ ก็ต้องพับตรงนี้เข้าไปตามแนวเกล็ด ที่เราขีดนะคะ เส้นกระเป๋าขีดแนวแรกน่ะ เป็นแค่แนวนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ จับตรงนี้ทบเข้าไป อย่างนี้ อันนี้มันเป็นกระดาษดังนั้นมันก็ต้องมีการขืนกันนิดนึง จะเห็นไหมว่า เส้นดินสอที่เราขีดเนี่ยเขาเขยกัน นะคะเราก็ต้องแต่งใหม่ แต่งตามที่เราต้องการเลยค่ะแล้วกระเป๋ากว้างเท่าไหร่ล่ะ ควรจะห่างจากด้านข้างเนี่ยสัก2นิ้ว นะคะ แล้วก็หาความกว้างกระเป๋าได้4นิ้วครึ่งคือความกว้างกระเป๋าเนี่ยขึ้นอยู่กับสะโพกของคนใส่นะคะว่าเขาตัวเล็กตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ไปทำกระเป๋าเล็กก็ไม่น่ารักใช่ไหมคะ คนตัวเล็กไปทำกระเป๋าใหญ่มันก็ไม่สมส่วนเราก็ต้องดูให้เหมาะสมนะคะ จากสะโพกเนี่ยด้านข้างเนี่ยเข้ามาสัก2นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะ แล้วเราค่อยกำหนดความกว้างโดยที่ตรงนี้เนี่ยอย่ามาเบียดกลางหน้าเขา ถ้าเราทำถึง6นิ้วเนี่ย เขาจะมาเบียดกลางหน้าแต่ถ้าเจอคนที่สะโพกใหญ่กว่านี้เนี่ยเราสามารถทำ5นิ้วได้หรือ5นิ้วครึ่งได้คือดูความเหมาะสมนะคะ อ่ะเราได้เส้นกระเป๋าแล้วนะทีนี้เรามาแต่งเส้นเอว เอวเราก็ต้องแต่งนะคะ โค้งค่ะ แล้วเราก็ตัดกระดาษโค้งตามนี้ ทีนี้เราก็ตัดกระดาษนะคะ